มาพ่อป่าของไอ้โหลดนะครับ เจ้าของเหยื่อรีแมปนะครับ
ปล่อยลงกระชังเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันนี้พีชประเภทของไอ้น่ะพีชคิวอ๋อแต่พีชคิวก็ได้อะ
ไหว บะพีครับบะพี
สวยงามหน่อย
มินิโคโอ้มินิแปด
ฮะกินเรื่องไงไอ้โหลด
เลยครับ
ไซส์สวยหน่อยไอ้โหลด
นะครับสวย มองแงมมองแงมมองแงม
เอานะครับ หนึ่งสอง สาม ให้ขอโชว์หน่อยนะครับ อ่านะครับ เหยื่อตกปลารีแมปทำงาน เอานะครับเหยื่อตกปลารีแมปทำงานนะครับของไอ้โหลด อ่ากระเดียวน้อยภูมิก็อย่าเอาพ่องนะครับ
นภูมิก็ขจายเอาแรก
ได้ได้ไอ้
กันแล้วอ่ะนะภูมิ
<laughs> ผมผสมแล้วนะแบบว่าตำแหสายปูนผมเตือนแล้วนะ <laughs> เอานะครับลุยกันต่อนะครับ
เริ่มต้นกันใหม่นะครับผม
ครับขอกราบสวัสดีอรุณสวัสดิ์พี่นะนะนักตกปลาทุกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับในช่องวิถีชีวิตจาวบ้านกับน้อยภูมิทาง YouTube Channel นะครับก็มารายงานตัวกันเจ้านี่ก็ ผมก็ได้มารายงานตัวที่ร้านมนเมฟิชชิ่งนะครับบ้านต้าไมอิ อำเภอเมืองอำเภอเมืองนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เจ้านี่ก่อนที่ผมจะเข้าบ่อนี่เดี๋ยวผมก็ต้องมา ซ่อซื้อคอเบสซ่อซื้อเหยื่อจกตกปลาอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวก็ ครับ ก็เดี๋ยวก็สักกรรมผมก็จะเข้าไปเลือกเหยื่อนะครับครับก็สำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆนั่นนะท่านไหนไปจอมเบ็ดตั้งใดไปใหม่ธรรมชาติที่ไหนบ่อตกปลามาวันไหนนะครับขอขอโชคดีมีใจทั่วหน้านะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในระลอกล่าสุดนี้นะครับอันตรายและก็ รุนแรงก็ต้องฝากความเป็นห่วงเป็นใยไปถึง ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตภัยโควิด สิบเก้า นี่ไปด้วยกันนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านนะครับก็สู้ๆนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็เดียวถ้าผมซื้อเหยื่อตกปลาอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะมุ่งหน้าไปที่บ่อตกปลาเจโนกนะครับบ้านบุผารามอำเภอ อำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่ครับ แต่ ก่อนอื่นนะครับพี่ๆน้าๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชม ใหม่นะครับบัดดีลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไอ้น้อยภูมินะครับจะได้มีผลงานจอมเบสในซิงเกิลใหม่ๆนะครับที่จะได้มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ครับก็เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราก็เตียวไปซื้อเหยื่อจอมเบสกันในร้านเลยนะครับ ซื้อเหยื่อจอมเบสอย่างเรียบร้อยเสร็จเราก็จะมุ่งหน้าไปที่บ่อตกปลาเจโนครับ ไปแล้วครับพร้อมลุยครับ ไปซื้อเหยื่อกันก่อนนะครับ ดูบรรยากาศในร้านนะครับ ร้านมนเมฟิชชิ่งนะครับ อันนี้ก็พี่เมย์นะครับเจ้าของร้านนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เมย์ฮะไอ้มนบ่อยู่ครับพี่เออ
อ่าไอ้มนต์ช่วยช่วยเดินอยู่หลังบ้านค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อที่ผมจะเลือกใช้นะครับปี้
มีแดงมีทรายมีไส้เดือนบ้านครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ไอ้มนสวัสดีครับ
เดือนส้ม
สวัสดีครับ
ไอ้ อ๋อมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเหยื่อไส้เดือน
เดือนแดงตัวนี้
โอ้ไส้เดือนแดงไงไอ้หมุน
ครับ
ไส้เดือนอ้วกนี่เหรอครับเนี่ย
นี่
มีครับ
เอาเอาสักสองถุงนะครับไอ้
ครับโอเคได้
ก็สำหรับวันนี้นะครับน้อยภูมิก็ จะเอาไส้เดือนอ้วกนะครับไปจมป่าบอดเจนกนะครับ เพราะว่าเตือนแล้วผมเอาไส้เดือนแดงกับไส้เดือน ไส้เดือนทรายไปมันบอกให้กินนะครับเดี๋ยววันนี้จะลองเอาไส้เดือนอ้วกนะครับ พี่อันนี้ไส้เดือนอ้วกนะ
ไส้เดือนอ้วกครับ
อ๋อเนี่ยนะครับเขาได้แล้วไส้เดือนอ้วกนะครับ ครับอันนี้ก็คือ ร้านเบสไอโมนพี่เมย์นะครับ ก็สามารถมาเลือกซื้อเหยื่อนะครับโดยเฉพาะพี่ๆต้องฝากไว้ตัวนะพี่ๆนั่นนะใส่ แข่งปลาดุกนะครับก็ สามารถนี่ก็แทบจะเป็นข้างเสียงของเหยื่อสดก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีทุกทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ไข่ห่วนก็มีเนอะไข่ไข่เป็นตัวก็มีนะคะ
ครับถึงแม้ว่า ครับ อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ชิงหลิวครับทุ่นบัจเจมีก็ครัวจอมปลาดุกนะทุ่นชิงหลิวทุ่นปลาดุกก็มีนะครับ เนี่ยนะครับคือทุ่นชิงหลิวนะครับ อันนี้ก็ไอ้มนเป็นนั่งแพ็กไส้เดือนอยู่นี่นะครับ
ครับ
ไอ้มนวันนี้ไอ้มนบอกไปทางใดกันไอ้
ไปบอลลงมาครับผม
ผมไปบอกลุงแม่เนาะไอ้เนาะ
ครับผมครับ
มันแมนนะครับไอ้
ครับผมขอบคุณครับ
เอาบอกเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันบอดที่บอดเจโน่กันเลยนะครับ ไอ้มนพี่เมย์ครับเดี๋ยวผมน้อยภูมิขอไปก่อนนะครับพี่
ครับ
ค่ะ
ครับไอ้ครับ
ผมขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดี
พี่ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
มามามาเร็วจะกลับแล้วเหนียวได้วันข้ามแล้วเร็วฟิกบ้าน มาละมาไปละ พูดแอ้ใส่รีโมทไว้อะ พอมันคล้องได้พอมันหวานกับมันหวาน เออเลี้ยวไปพูดเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมมาแก้ตัวใหม่ครับ ก็เดี๋ยวผมรอสัญญาณว่าถ้าไอ้กีเปิดปลาดุกมาได้ก็เดี๋ยวมันจะมาจัดหนัก เตือนแล้วลีน้อยไปสิบ สิบห้าตัว
มันพุ่งไว้ไว้นะ
ตัวไม่ว่าอะไร ปีกลาครับไอ้ กี่เต็มอะครับ กี่เต็มครับเนี่ย
สามได้สองตัวแล้วได้ตัวเดียวเลย รถยนต์มาส่งมันจะ ขับรถ นะ จ้างเถอะ
ตื่นนอนตีสามตีสี่ วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผอบอว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่ง เพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่ ช่อนชะโดกระสูบใสดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป ขับรถลัดลอตามคลองกับเพื่อนพ้องอุดมการเดียวกัน บ่อบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น เพราะเรานั้นชอบการตกปลา ตกปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา
ป่าของน้าเพิ่นนะครับ พอนะหลอกล้านคันโกงนาทีหลอกล้านคันโกงช่วงใกล้ใกล้จะแล้งแล้วนะครับ พ่อป่าของไอ้โหลดนะครับเจ้าของเหยื่อรีแมปนะครับ
ปล่อยลงกระชังเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันนี้พีชประเภทของไอ้น่ะพีชคิวอ๋อแต่พีชคิวก็ได้อะ
ไหว บะพีครับบะพี
สวยงามหน่อยไอ้
มินิโคโอมินิแปด
ฮะกินเรื่องไงไอ้โหลด
เลยครับ
ไซส์สวยหน่อยไอ้โหลด
นะครับสวย มงแงมมงแงมมงแงม
เอานะครับ หนึ่งสอง สาม ให้ขอโชว์หน่อยนะครับ อ่านะครับ เหยื่อตกปลารีแมปทำงาน เอานะครับเหยื่อตกปลารีแมปทำงานนะครับของไอ้โหลด อ่ากระเดียวน้อยภูมิก็อย่าเอาพ่องนะครับ
นภูมิก็ขจายเอาแรก
ได้ได้ไอ้
กันแล้วอ่ะนะภูมิ
<laughs> ผมผสมแล้วนะแบบว่าตำแหสายปูนผมเตือนแล้วนะ <laughs> เอานะครับลุยกันต่อนะครับ
เริ่มต้นกันใหม่นะครับผม
พ่อแปะแน่เปิดนะครับ
ด้ามัน
ไซส์สวยไซส์สวย
ซื่อซื่อได้บ้า
พ่อตัวคำล้อไอ้ สวยงามกว่าไอ้ขอพ่อเขานะครับ โอ้สวยสวย เกือบแห่แห่ตัวโลได้เออสองตัวโลหน่อยไอ้เนาะ เพิ่นเพิกตั้งเหนือปะนะครับคืนละสูงพอเลยนะครับ น่าน่าจะเป็นยี่สกนะครับ อ่า เวลานี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับป่าใหญ่เริ่มออกอาละวาดนะครับ
ที่ก็ แล้วเลยเลยที่มาครับ มีที่สองสี่ ได้ ครับ ที่สองครับ ที่สอง ครับ ที่งานบ้านผมอยู่ ตรงข้ามนะครับ บ้านที่มันเป็นบ้านสร้างติดกับ ครับ รู้จักอย่างไรไป คนโอมาส่งของ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินยังร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีเธอให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันดี ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
ครับอันนี้ก็จะเป็นผลงานผมนะครับ วันนี้ยังโชคดีที่ยังหลอดปามกันอยู่นะครับ ปลาดุกไซส์สวยนะครับ มาได้ก็ตอน ตอนอะไรอย่างก็ มาได้ตอนที่ ผมกำลังจะเก็บครัวปีกบ้านแล้วแปะมันกินพอดีครับก็เลยไม่ได้เอาใส่กระชังสักคำนะครับ นี่นะครับ ปลาดุกไซส์สวยๆอะไรคุยตุยนะครับ นี่ครับ โอเคครับนี่ก็คือผลงานของผมนะครับ โอ้ยวันนี้ เลิกดึกหน่อยนะครับจอมเบ็ด ครับก็สำหรับตะกี้นะครับก็ภาพที่ท่านหันไปตะกี้นะครับก็ ก็จะเป็น ผลงานของผมวันนี้ทั้งวันนะครับ ผลเป็นผลงานจอมเบสวันนี้ทั้งวันนะครับก็ แก่ปีกมาถึงครับบ้านครับเดี๋ยวนี้ก็เวลา เก้า สามทุ่มปลายในโดยประมาณเกือบสี่ทุ่มครับก็แก่ปีกมาถึงบ้านครับ ก็ตะกี้ก็ยังโชคดีที่ว่ายังหลอดปามกันไปครับหลัง ทั้ง กับวันนี้นะครับในภารกิจ บ่อตกปลาเมื่อวันทั้งภาคเช้าและช่วงไนท์ฟิชชิ่งนะแฮมแฮมตี้นะครับผมก็ ก็ได้ข้อสรุปว่าผมได้หลอดปามไปที่หนึ่งแต้มครับ ก็ยังโชคดีที่ยังหลอดปามกันอยู่นะครับ ครับก็ ภาพที่ท่านหานี่ก็คือบรรยากาศตลอดทั้งวันนะครับ ผมก็หลอดปามก็แน่ๆหลายท่านก็ได้นักพ่องได้น้อยพ่องก็เป็นเรื่องธรรมดาของการจอมเบ็ดนะครับ ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมผม น้อยภูมิตลอดมานะครับกำลังใจดีๆ ที่ทุกท่านส่งมาให้ ก็คือกำลังใจที่ดีของผมครับทำให้ผมได้มีวันนี้ที่ อี พี ที่ห้าสิบสามนะครับ ในภารกิจบ่อตกปลาเมื่อวันทั้ง ภาคเช้าภาคมะเจ้ากับ ช่วงไนท์ฟิชชิ่งครับ คนละบ่อกันนะครับ ครับก็ เปิดครับมา ลูกเจ้าปิกดึกนะครับ ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ เกิดว่าผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอสุมาอภัยกับทุกท่านด้วยนะครับก็ ยังแหวเนาะ ช่วง ช่วงนี้เรื่องการจ้อมเบสอย่างของผมนี่ผลงานก็ บอกบอกให้เข้าแต่กรรมการแต่ยังโชคดีนะครับก็ที่ว่าหลอดตามมาได้ทุกครั้งนะครับ ครับก็ สำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านชื่นชอบก็บ่ดีลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ผมแม่น้อยภูมินะครับจะได้มีผลงานจอมเบ็ดในซิงเกิลใหม่ๆที่ จะได้มานำเสนอให้กับ พี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องฝากไว้ตัวนะครับสำหรับ ผลงานจอมเบ็ด ทุกทุกภารกิจของผมนะครับท่านสามารถ จะเข้าไปดูผมนอกจาก นอกจากในแอปพลิเคชัน YouTube Channel YouTube นะครับท่านก็สามารถเข้าไปดูผลงานผมได้ที่ทาง Facebook ครับทั้งสองช่องทางนะครับ ในช่องทางที่หนึ่งนะครับผมก็ จะ ก็ จะเอาไป ท่านสามารถเข้าไปติดตามในเพจนะครับวิถีชีวิตจาวบ้านกับน้อยภูมิทาง YouTube Channel นะครับในเพจ Facebook นะครับ สำหรับ ช่องทางที่สองนะครับ ก็ จะเป็นกลุ่มนักตกปลานะครับจะเป็นชื่อว่า กลุ่มมิตรสหายทุกแนวเบสทั่วไทยดังไกลทั่วโลกนะครับก็ ท่านสามารถเข้าไปติดตามผลงานของผมได้โดยที่ว่าผมจะจะขึ้นหน้าจอไว้ตรงนี้นะครับทั้ง ทั้ง ในเพจทั้งในกลุ่ม ใน Facebook นะครับ ครับก็พูดถึงว่านี่ก็คือ บรรยากาศทั้งหมดของภารกิจของผมวันนี้นะครับ ในภารกิจบ่อตกปลาเหมาวันทั้งภาคเช้าและไนท์ฟิชชิ่งนะครับ ก็ พูดถึงว่า ในภารกิจหน้าใน อี พี ที่ห้าสิบสี่นี่ผมก็ ยังบ่แน่ใจกันเตื้อว่าผมจะไป บ่อเหมาวันหรือว่าเข้าหมายธรรมชาติก็ต้องมาพ้อกันแหมกำครับ ก่อนอื่นสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวน้ำช่องวิถีชีวิตจาวบ้านกับน้อยภูมิ ทาง YouTube Channel นะครับ ต้องลารายการจากท่านผู้ชมไปด้วยเวลาอันสมควร ดึกๆแบบอี้นะครับ แล้วเราจะปะกันใหม่ อี พี ที่ห้าสิบสี่แห่งบ่เมินนี่นะครับ ก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สุดท้ายนี่ผมขอตัวก่อนนะครับ เมื่อยกมือสิบนิ้วก่ายกิ้วเกษาหังวันตาไหวสาสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับกราบไหว้สาสวัสดีครับ